สวัสดีครับผมดร.อุ๋ง จากช่องสนาพาม่วน วันนี้มารีวิวอาหารเย็นอีกเหมือนเดิมครับที่อำนวยสินโฮมมาร์ท อาหารเย็นวันนี้ครับ ตาม request ครับ ซี่โครงหมู หมักนมคาร์เนชั่น นะครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนิดนึงนะครับมีในส่วนของ รสดี น้ำมันหอยนะนิดนึงครับ ตามชอบนะครับตามชอบนะ ไม่ใส่ก็จะได้รสในส่วนของรสเนื้อเยอะขึ้นนะครับ สมาชิกวันนี้ พี่เบิ้มครับ พี่เบิ้มวันนี้หลังจากที่ประชุมมาแล้วก็จะมาสังสรรค์แก้เครียด <laughs> แก้เครียดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ จะต้องเหมือนเดิมครับเจ้าของสถานที่ครับ ที่เดิมครับ <laughs> ที่เดิมครับที่อำนวยสินน้ำตกเหมือนเดิมครับ มาดูในส่วนของน้ำจิ้มครับ มีทั้งน้ำจิ้ม แบบแจ่วนะน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ แล้วก็ออเดิร์ฟครับ
เหมือนเดิมถั่ว
ออเดิร์ฟคือถั่ว
แก้ว แก้วแบบนี้
น้องเบียร์นะครับน้องเบียร์วันนี้ มาร่วมสังสรรค์ด้วย
เอาละ เราเตรียมแล้ว ใส่จานขอจาน
ใส่นี่ ตอนนี้กุ๊กพี่เสือกำลัง หั่นซี่โครงนะครับ เมื่อสักครู่ หยุดพักกลางคันเนื่องจากไปเอากุ้งแช่น้ำปลา มาที่นี่อุดมสมบูรณ์ครับน้ำหนักขึ้นตลอดครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวอีก
เริ่มครับ
โอเคครับ เนื้อสดๆ ซี่โครงสดๆนะครับ แบบจำๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มครับอร่อยครับ นะครับ น้ำอุ เนื้อร่อนมากอ่ะ
เยี่ยม
เยี่ยมครับ ครับ มาแล้วครับเมนูยอดฮิตแก้ตัว วันนั้นกินปลาไหลทะเลวันนี้ปลาไหลบ้านครับนะครับมาแล้วครับสีสันเป็นไงบ้างครับ ผัดเผ็ด ปลาไหลครับ เชิญพี่อำนาจครับ
รับแซ่บ
รับแซ่บแล้วรับแซ่บแล้วครับ
รับแซ่บ ยังไม่เข้าปาก
ยังไม่กินเลยครับยังไม่กินแล้ว กินไปแล้วครับ อร่อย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  นี่สักครู่เลยผมจะอร่อยให้ดูเหมือนกัน น้องพลอยก็เป็นแขกสมาชิกประจำ นะครับ เมื่อวานก็เมาน้ำเปล่าไปเหมือนกันครับเมื่อวาน แห้งเลยเอามาอีกครับมาอีกเมนูหนึ่ง
ปลาดุกฟู
ฮะ เนี่ยเหรอ
ปลาลูกปูครับ
อ้าว
นะครับ
เห็นนะคะ
เจ๊ต้องยกมาเองครับเจ๊ต้องดูแลทีมงาน
อันนี้ค่ะอาจารย์ ถั่วอาจารย์จะไม่ได้เหรอเออนี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่
เครื่องน็อกทุกคน
ครับ มาอีกเมนูหนึ่งครับ พร่ากุ้งครับพร่ากุ้ง สีสันน่ากินมากครับ
ขอโทษนะคะมือดูลงไปหน่อยเรียบร้อย
ตอนที่เราไป
มา ทุกโต๊ะครับพูนครับพูนเหมือนเดิมครับพูนเหมือนเดิม
แต่ละคนก็ไม่รู้ว่า รีวิวกุ้งดองน้ำปลาด้วยไหมครับ
นี่กำลังเดี๋ยวนะครับ
โพนจะมีใครซื้อเปล่าเนี่ยมีแต่ดองเนี่ยเฮ้ยกินทำไม
นี่ครับกุ้งดองน้ำปลาครับ
จริง
น้ำปลาจริงๆจะเค็มเหมือนเมื่อคืนไหมครับ อีกสักครู่คงรู้ครับ น้ำปลาหวานนะครับน้ำปลาหวาน กรรมวิธีคือยังไงครับกรรมวิธี
เคี่ยวไอ้น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาค่ะ
เฮ้ยเมื่ อคืนนี้เรากิน
เจียวน้ำตาลน้ำปลา
แต่ว่าต้องกินกับน้ำจิ้มวาซาบิ
นี่นะ เมื่อคืน
โอ้
นะคะ
ได้กินนี่นะ
โอ้น้ำอันนี้
น้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิค่ะ
ปะโอ้โหซีฟู้ดวาซาบิด้วยโอ้โห เดี๋ยวอร่อยไม่อร่อย เดี๋ยวจะให้ พี่อำนาจชิมเหมือนเดิมครับ
ไม่เอา
ไม่เอา
พี่เลือกเอาก่อน แกกินไม่เป็น
ของเนี่ยเฮียอำนาจกินสดไม่เป็น
จานอาจารย์
เดี๋ยวผมจัดการเองครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
เจ๊ก็ได้เจ๊เอาเจ๊ลองดิ
อ๋อเจเองครับเจต้องเอง
เจ๊กินไม่เป็น โน่ลองให้แม่เลยลูก อ่ะ ลองให้อาจารย์หน่อย
เอา นึกว่า
เจ๊กินไม่เป็นค่ะ ต้องให้ลูกชาย
ต้องแบบ
อันนี้นี
ว่าเป็นไง ไม่อัน่นี้เขาเป็นเชฟค่ะ
โอ้ยถ้ากินไหม
เบียร์ไหมลูก
เออยังเออยังเออ
เบียร์ป่ะ เอาไหมเอาไหมอ่ะลองเบียร์ลองเบียร์ลอง
อร่อยครับ
อร่อยครับอร่อยโอเค
อร่อยอร่อย
เบียร์
เอาเบียร์บ้างก็เบียร์ผมไม่ต้อง
เบียร์อาจารย์มาเบียร์อาจารย์มา
สดมาก
เบียร์อร่อยทุกอย่างอยู่แล้วล่ะขนาด
สดไหมสดไหมสดไหม
สดมาก
ข้าวสเต็กยังได้เลย
เบียร์เบียร์
สดเหมือนเพิ่งไปงมมาเมื่อกี้เลย
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยนะ
ใช้อะไรดองกับบัว
อร่อย อร่อย
ไอ้น้ำปลา
อร่อยเลย
น้ำปลาแล้วก็
อร่อยเลยนะ
อร่อยมาก
ไอ้ น้ำปลา
อร่อยครับ
มาอีกรายการหนึ่งครับ อาหารจานหลักครับ ปลาลวก ปลากระพงลวกครับ เดี๋ยว เฮียอำนาจ
หมึกดำหมึกดำจะกินหมึกดำ
รีวิวให้อีก มือดำ <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว พุงครับพุงปลากระพงครับ นี่ ของแท้ต้อง
แพ้แล้วมันยังไม่ถึงปากแล้วบอกอร่อย